สนับสนุนโดย Ford พระประแดง โชว์รูมรถยนต์ Ford ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร ศูนย์ สอง สี่ สอง แปด ห้า แปด แปด แปด
อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง BRUNO FORD อีกแล้วนะครับ ผมเบสที่ปรึกษาการขายจาก Ford พระประแดงครับคุณลูกค้า เพราะเราคือผู้เชี่ยวชาญด้าน Ford ครับ วันนี้นะครับมาต่อกันครับกับ EP สองนะครับ เป็น EP สุดท้ายนะครับกับ Ford นะครับที่ผมมีการตกแต่งให้กับทางคุณลูกค้าแบบชุดใหญ่จัดเต็มเลยนะครับจาก EP ที่แล้วนะครับ EP หนึ่งนะครับแต่ก่อนจะไปรับชม EP สุดท้ายนี้ยังไงฝากคุณลูกค้าทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง BRUNO FORD Channel ของผมไปด้วยนะครับผมเบสที่ปรึกษาการขายยินดีให้บริการทุกท่านเลยมาครับวันนี้นะครับผมพามาจบนะครับกับตัวรุ่นกระบะยกสูงตัวเริ่มต้นนะครับที่เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับแล้วก็มีการมาตกแต่งเนี่ยผมบอกได้เลยว่าจัดเข้าไปชุดไหนแบบไหนนะครับก็หล่อลงตัวสวยงามแล้วก็ดุดันเป็นอย่างมากนะครับกับเจ้า ดี บี แอล นะครับ XLS นะครับ หก เอ ที นะครับกับราคาค่าตัวนะครับเน้นย้ำอีกทีนะครับที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับคุณลูกค้าแล้วคุณลูกค้าท่านนี้นะครับเลือกรับเป็นส่วนลด หนึ่งแสน บาทนะครับที่ผมมีการจัดแคมเปญให้ไปนะครับแล้วก็มีการเพิ่มเติมนะครับชุดใหญ่จัดเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กช่วงล่างนะครับสติกเกอร์รอบคันนะครับชุดครอบที่เป็นตัวเหล็กรอบคันด้านหน้าด้านหลังนะครับ roll bar จัดหนักจัดเต็มเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ไปรับชมกันเลยครับว่าพอแต่งออกมาแล้วเนี่ยหล่อลงตัวสวยงามขนาดไหนนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจให้แก่คุณลูกค้าแล้วก็ดูกันเป็นแนวทางด้วยนะครับไปรับชมกันเลย
มาครับคุณลูกค้ามาดูกับเจ้า เอ็กซ์ แอล เอส นะครับดำดุดันคันนี้กันนะครับที่มีการตกแต่งนะครับจาก อี พี ที่แล้วนะครับแค่ชุดช่วงล่างนะครับแล้วก็ล้อแม็กนะครับแต่วันนี้นะครับเห็นไหมครับว่ามีชุดแต่งเพิ่มเติมเข้ามาแล้วนะครับคุณลูกค้าและอันนี้เป็น อี พี สุดท้ายนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับเป็นตัวที่รอส่งมอบให้กับทางคุณลูกค้าที่ เป็นเจ้าของแล้วนะครับ อี พี นี้ผมบอกได้เลยว่าคุณลูกค้าจะเห็นทุกมิตินะครับของชุดแต่งที่มีการเพิ่มเติมเข้าไปนะครับในเจ้า ดี บี แอล นะครับ เอ็กซ์ แอล เอส คันนี้นะครับเห็นไหมครับว่าอย่างที่ผมเรียนแจ้งเลยนะครับว่าชุดแต่งนะครับ part ต่างๆนะครับจะค่อนข้างจัดเต็มนะครับรอบคันนะครับไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้าที่เป็นเหล็กนะครับกันชนหลังก็มีนะครับที่เป็นเหล็กนะครับแล้วก็บันไดข้างนะครับที่เป็นเหล็กพร้อมกับชุดช่วงล่างนะครับแล้วก็ล้อแม็กนะครับที่มีการปรับเปลี่ยนเข้าไปในเจ้า ดี บี แอล เอ็กซ์ แอล เอส คันนี้นะครับและอย่างที่ผมเคยเรียนแจ้งทุกคลิปครับคุณลูกค้าเนื่องจากคันนี้นะครับมีการยกด้วยถึงสองนิ้วนะครับเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ต่างๆจะต้อง set up ใหม่ทั้งหมดนะครับเห็นไหมครับราวบันไดที่เป็นบันไดเหยียบข้างนะครับก็เปลี่ยนเป็นบันไดเหล็กนะครับแล้วผมบอกได้เลยนะครับว่าแบรนด์ที่เปลี่ยนเข้าไปนะครับ HAMMER ทั้งคันครับคุณลูกค้าท่านนี้รสนิยมดีมากครับ HAMMER ทั้งคันนะครับผมเน้นย้ำเลยนะครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับไม่ว่าจะเป็น roll bar ที่เป็นปลายปืนนะครับไฟท้ายก็มีการเปลี่ยนนะครับเป็นแบบ Full แอล อี ดี ด้วยนะครับแม้กระทั่งตัวฝาครอบด้านท้ายและตัวหนังสือด้านท้ายนะครับแล้วเอกลักษณ์ด้านหลังเลยเห็นไหมครับกันชนท้ายนะครับมีหัวบอลลากจูงนะครับพร้อมห่วงโอเมก้าด้วยนะครับของแบรนด์ HAMMER เช่นกันนะครับพิเศษจริงๆครับคันนี้ค่อนข้างจะจัดหนักเลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับเนี่ยคุณลูกค้าลองดูเลยนะครับมิตินี่ผมบอกได้เลยครับว่าสวยงามนะครับฝาด้านหน้านะครับที่เห็นหลักๆเลยก็จะมีสกู๊ปนะครับทรงฟิตเป็นรูปม้านะครับพร้อมกับโลโก้ FORD กระจังด้านหน้านะครับทำสีแดงตัดดำนะครับไฟ minimal light นะครับไฟสิวสีขาวนะครับคันนี้เลือกเป็นสีขาวสำหรับชุดกระจังด้านหน้านะครับกันชนเหล็ก HAMMER นะครับพร้อมห่วงโอเมก้าด้านหน้าลากจูงถึงสองจุดนะครับแล้วก็มีการเว้าเป็นไฟตัดหมอกมาให้นะครับเป็นไฟตัดหมอกแบบโปรเจคเตอร์แบบคู่นะครับที่ติดอยู่ที่กันชนด้านหน้านะครับห่วงโอเมก้านี่ผมบอกได้เลยนะครับคุณลูกค้าว่าใช้งานได้จริงด้วยนะครับเพราะมีการติดตั้งยึดโยงเข้าไปกับตัวโครงสร้างรถนะครับไม่ได้เป็นการติดหลอกนะเพราะฉะนั้นแล้วแบรนด์ HAMMER เนี่ยแข็งแรงทนทานและนี่ครับสุดพิเศษแข็งกันเครื่องก็แบรนด์ HAMMER ครับที่อยู่ในชุดด้านล่างคันนี้จะเป็นโทนดำตัดแดงนะครับคุณลูกค้าท่านนี้เลือกเลยครับว่า อยากได้เป็นสีแดงตัดดำนะครับรถเป็นสีดำนะครับเพราะฉะนั้นออปชันที่แต่งเข้าไปก็จะเป็นสีแดงแซมดำนะครับให้อารมณ์ดูแบบดุดันนะครับอย่างที่ผมบอกเลยว่าคันนี้เป็นสไตล์แบบ Big Off Road นะครับจัดหนักจัดเต็มนะครับเห็นไหมครับเนี่ยจะมีโคมไฟแบบโปรเจคเตอร์ถึง สอง จุดนะครับที่ตัวกันชน HAMMER นะครับที่มีการติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปนะครับใช้งานได้จริงนะครับ ใช้ติดตั้งแล้วต้องใช้งานได้จริงด้วยนะครับพวกนี้จะติดทั้งหมดนะครับก็ติดตามวงล้อเลี้ยวนะครับผมอ่าเห็นไหมครับคุณลูกค้าสวยงามจริงๆครับในชุดด้านหน้านะครับสกู๊ปตรงฟิต นะครับเป็นรูปม้าสีแดงตัดดำด้วยนะครับท่านใดที่ต้องการนะครับก็แจ้งได้เลยนะครับหรือท่านใดนะครับที่ อยากทราบปัญหาเกี่ยวกับการติดตั้งนะครับว่าติดตั้งไปแล้วจะมีปัญหาอะไรบ้างไหมยังไงก็ทักเข้ามาพูดคุยได้เลยครับ Bruno Ford ยินดีให้บริการครับนะครับผมมีข้อมูลให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับเห็นไหมครับมีการติดตั้งเข้าไปเนี่ยชิ้นงานจะเสมอกันนะครับเห็นไหมครับเพราะว่าซัพพลายเออร์เราเนี่ยเป็นซัพพลายเออร์มืออาชีพนะครับคุณลูกค้านะครับเห็นไหมครับนี่แข้งด้านล่างนะครับพร้อมกับพวกชุดโช้คอัพนะครับที่มีการปรับปรุงนะครับในชุดด้านล่างเนี่ยผมบอกได้เลยว่าคันนี้นี่จัดเต็มนะครับ เห็นไหมครับคิ้วซุ้มล้อก็ใส่เป็นแบบหมุดหมุดนี้เราไม่ได้เจาะนะครับหมุดนี้เป็นการติดหลอกนะครับคุณลูกค้าอ่าเป็นคิ้ว ซุ้มล้อประมาณสิบนิ้วนะครับที่ติดตั้งลงไปนะครับเห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับอุปกรณ์ส่วนควบนะครับอย่างที่ผมเรียนแจ้งปีกนก ออปชั่นนะครับมีการปรับเปลี่ยนเข้าไปแล้วก็ชุดช่วงล่างนี่เลยครับ สตัดปรับเกลียวในด้านหน้านะครับเป็นตัว โอ อี เอ็ม นะครับเห็นไหมครับนี่ โอ้โหคันนี้ผมบอกได้เลยนะครับว่าคุณลูกค้าแบบ รสนิยมดีมากนะครับจัดหนักจัดเต็มล้อแม็กก็ใช้เป็นขอบ ยี่สิบ นะครับออฟเซ็ตลบห้าเป็นลายเขากวางของแบรนด์ A Vampire นะครับสวยๆนะครับพร้อมมาด้วยยาง mud terrain พร้อมมาด้วยยาง Cross Leader นะครับผมอ่าสามสิบสาม สองจุดห้านะครับเป็นลายออฟโรดเลยนะครับผมบอกได้เลยแต่เวลาวิ่งก็อาจจะเจอเรื่องเสียงบ้างนะครับถ้าคุณลูกค้ารับได้ก็เล่นได้ครับเพราะว่าใส่ออกมาแล้วหล่อดุดันแน่นอนนะครับสำหรับยางซีรีส์นี้นะครับผมเห็นไหมครับก็จะเป็นแม็กเขากวางเนี่ยดำเงาด้วยนะครับคุณลูกค้า สวยจริงๆนะครับผมบอกได้เลยว่าเซตนี้นี่สวยมากหล่อลงตัวมากนะครับแล้วก็พวก สีแดงนะครับที่ตัดโทนดำนะครับทำให้ลุคดูโหดมากแล้วคันนี้ครับอย่างที่ผมเรียนแจ้งบันไดข้างนะครับก็เปลี่ยนเป็นของ HAMMER นะครับเป็นชุดเหล็กครอบรอบคันนะครับ กระทั่งตัวสติกเกอร์เห็นไหมครับเป็นม้าแดงนะครับเป็นลายที่อยู่ในตำนานเลยลายนี้นะครับผมถึงเรียกคันนี้ว่าเจ้าม้าแดงในตำนานนะครับผมอ่า เห็นไหมครับฟิล์มนะครับก็มีการติดตั้งเป็นเซรามิกให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยนะครับพร้อมกับคิ้วกันศาสตร์นะครับที่เป็นของแท้ศูนย์บริการก็มีการติดตั้งให้คุณลูกค้าเรียบร้อยเช่นกันนะครับแล้วโทนคันนี้นะครับผมบอกได้เลยขี่ไปไหนใครก็มองนะครับเนื่องจากสุดพิเศษจริงๆนะครับสีแดงตัดดำนะครับแต่ท่านใดที่ไม่ได้ชอบลายสติกเกอร์ เยอะขนาดนี้เราก็มีลายสติกเกอร์ให้คุณลูกค้าเลือกนะครับอ่าบอกแล้วครับว่ามันคือการ custom นะครับที่เหลือคุณลูกค้าแจ้งเจตจำนงมาได้เลยนะครับผมมีรูปแบบและแนวทางในการเสริมเพิ่มเติมนะครับหรือแนะนำให้กับทางคุณลูกค้าอยู่แล้วนะครับอ่ะนี่ครับมาดูในส่วนของด้านท้ายบ้างนะครับด้านท้ายก็จะมีสติกเกอร์เฉกเช่นเดียวกับด้านหน้าเลยนะครับพร้อมกับนี่เลย roll bar แบรนด์ HAMMER เหมือนกันนะครับผมเห็นไหมครับเป็นตัวหนังสือสีแดงๆตัวนี้จะเป็นปลายปืนนะครับของแบรนด์ HAMMER เลยนะครับเห็นไหมครับ โอ้โห สวยจริงๆครับ ผมบอกได้เลยว่าคุณลูกค้าท่านนี้นี่เล่นแบรนด์เนมทั้งคันเลยครับ เป็น HAMMER ทั้งคันเลยนะครับ พร้อมกับไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ฝาครอบท้าย FORD นะครับ ตัวหนังสือ Ranger ที่อยู่ในฝาท้ายทำให้กระบะท้ายดูมีมิตินะครับ แล้วก็เห็นรกๆรุงรังบนฝาท้ายเอ้ยบนท้ายกระบะนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ เป็นของที่เราคืนคุณลูกค้านะครับ เป็นของเดิมติดรถนะ เพราะฉะนั้นเราจะคืนคุณลูกค้าทุกชิ้นนะครับผมไม่ต้องห่วงเลย นี่เห็นไหมครับ พอติดตัวหนังสือสีแดงเข้าไป มันจะทำให้ตัวคำว่าปั๊มจม Ranger จากโรงงานดูมีมิติและนี่เลยครับกันชนหลัง HAMMER พร้อมหัวบอลนะครับ สามารถลากจูงได้แล้วก็ห่วงโอเมก้าถึง สอง จุดที่มีมาให้นะครับ เป็นห่วงสีแดง และการติดตั้งคุณลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ ผมบอกแล้วว่าเรายึดกับโครงสร้างนะครับ เพราะฉะนั้นมันแข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็สวยงามด้วย
เป็นไงกันบ้างครับคุณลูกค้ากับการพาไปดูนะครับเจ้า DBL XLS นะครับเป็นตัวม้าแดงในตำนานนะครับแล้วก็เป็น EP สุดท้ายนะครับผมบอกแล้วครับว่าคันนี้นะครับท่านใดที่รับชม EP หนึ่งอยู่จะทราบทันทีว่า EP แรกเนี่ยเรามีการไป modify ชุด ช่วงล่างมาแล้วนะครับอัปเกรดเพิ่มเติมนะครับในชุดโช้คอัพต่างๆนะครับแล้วก็ล้อแม็กนะครับพร้อมยางนะครับที่เป็นตัว Cross Leader นะครับ สามสิบสาม สองจุดห้า นะครับแล้ว EP สุดท้ายนี้เป็นชุดครอบรอบคันที่เป็นตัวกันชนหน้ากันชนหลังเป็นเหล็กนะครับพร้อม roll bar และสกู๊ปนะครับฝาครอบท้ายทุกอย่างจัดหนักจัดเต็มจริงๆครับสำหรับคันนี้นะครับบอกแล้วว่าคันนี้เป็นม้าแดงในตำนานนะครับและท่านใดนะครับที่ต้องการตกแต่งนะครับโดยประมาณนี้หรืออยากได้มากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้นะครับสามารถทักเข้ามาปรึกษากันได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง สาม นะครับผม BRUNO FORD นะครับยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะครับพอดีลูกค้าท่านนี้นะครับผมก็มีการแนะนำไปแล้วนะครับอย่างที่เรียนแจ้งว่าในตัวเรื่องตัวแผ่นสกู๊ปนะครับณตอนนี้นะครับผมต้องเรียนตามตรงว่าตัวเรื่องสกู๊ปนะครับผมพยายามอธิบายคุณลูกค้าไปแล้วว่าการติดไปเนี่ยมันจะเกิดผลดีผลเสียยังไงนะครับแต่ท่านใดนะครับที่อยากทราบข้อมูลนะครับในเชิงลึกนะครับก็สามารถทักเข้ามาปรึกษากันได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวในอนาคตนะครับผมอาจจะมีการนะครับดีลกับซัพพลายเออร์นะครับในการทำฝากระโปรงทรงสกู๊ปด้วยนะครับ ทุกวันนี้นะครับฝากระโปรงเราที่ติดตั้งสกู๊ปนะครับจะเป็นสกู๊ปที่ติดตั้งเพิ่มเข้าไปที่ฝากระโปรงของเดิมจากโรงงานนะครับแต่อนาคตผมเองอาจจะมีการดีลกับซัพพลายเออร์ในการหล่อฝาขึ้นมานะครับแล้วทำให้เป็นทรงสกู๊ปนะครับเพื่อให้คุณลูกค้าเนี่ย ตอบโจทย์นะครับในการใช้งานได้จริงด้วย แล้วก็ไม่เกิดอันตรายในการใช้งานด้วย ยังไงท่านใดที่ชื่นชอบนะครับในทรงอเมริกันสไตล์ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ครับหรือคอมเมนต์หรือโทรเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวถ้าท่านใดนะครับผมเช็คข้อมูลแล้วเนี่ยมีความต้องการนะครับในเรื่องฝากระโปรงชุดพวกนี้นะครับมากนะครับผมอาจจะคุยกับซัพพลายเออร์นะครับในการเป็นเปิด pre-order ให้นะครับแล้วผมบอกได้เลยนะครับว่าสุดพิเศษจริงๆนะครับท่านใดติดตั้งก่อนนะครับท่านจะได้ขนานนามเลยครับว่าติดตั้งเป็นคนแรกของประเทศไทยด้วยนะครับสำหรับยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับทั้ง EP หนึ่ง แล้วก็ EP สอง วันนี้นะครับแล้วก็คันนี้นะครับอย่างที่เห็นเลยว่ามีการตกแต่งแบบจัดเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างนะครับชุดครอบรอบคันนะครับสติกเกอร์นะครับแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่าง everything jingle bell เนี่ยทางผมเองก็ดูแลทุกขั้นตอนนะครับแล้วก็มีการแนะนำนะครับอธิบายถึงผลดีผลเสียด้วยนะครับยังไงท่านใดสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Ranger หรือ Everest นะครับสามารถทักมาได้เลยนะครับ ผมมีแคมเปญสุดพิเศษให้ด้วยนะครับ แล้วก็การตกแต่งนะครับ ทุกแนวทางนะครับ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ มันคือการ custom นะครับ เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าดีไซน์มาเลยครับ เดี๋ยวนะครับผมนะครับในฐานะที่ปรึกษานะครับ ซึ่งมีองค์ภูมิความรู้ในด้านงานวิศวกรรมด้วยนะครับ ผมก็จะแนะนำนะครับ แล้วก็อาจจะมีการห้ามปรามในบางเรื่องนะครับ อันนี้ก็ต้องเรียนกันตามตรงแต่ถ้าคุณลูกค้าชอบและรับกับผลดีและผลเสียได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับทางคุณลูกค้าเลยนะครับ เงินเป็นของท่าน การดีไซน์เป็นของท่านนะครับ ข้อมูลเป็นของผม เพราะฉะนั้นทักเข้ามาปรึกษากันได้เลย โอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตจบคลิปนะครับ เจ้าม้าแดงในตำนานไว้เพียงเท่านี้ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาติดตามกันครับว่าคันที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ เป็นรุ่นสปอร์ตสีดำที่เป็น อี พี หนึ่งนะครับ ตอนนี้กำลังจัดการเรื่อง อี พี สอง อยู่ใกล้เสร็จใกล้คลอดแล้ว ยังไงฝากกดติดตามไว้ครับสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตขอตัวลา อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ